หันหน้าไปให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยนี่ลูกสาวผมมาน้องแนทนางเอกมีสุขแล้วก็คนกลางนี่หลานสาว นางเอกสุพัตราเทวราชแล้วก็คน ที่สามชุดแดงนี่นะเอ้ยชุดขาว ชื่อว่ากนกวรรณเข็มงามนี่เป็นหลานสาวสามผลงานเพลงที่ชื่อว่าเพลง ชิมิชิมินี่ผัวผลักเมียตกบ้านเนี่ยชิมิชิมิเนี่ยแล้วก็ อีกเพลงหนึ่งเจ้าที่แรงและเพลงที่สามชื่อว่าโทจิกนะครับจะมอบรางวีรางวัล ขอบคุณนะครับศิลปินนี่เป็นนักเรียนทั้งคณะเชิญครับรับฟังนะครับ
ที่เธอต้องเข้ามาทักว่าฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหมแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหมมันนั่งรอหล่อได้ใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธอ
ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพราะว่าฉันจะถูกใจให้มาให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นทำหลักกิโลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมิ มาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพราะว่าฉันจะถูกใจให้มาให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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  เธอโทรมาทุกวันกะเกรงใจฉันชิมิชิมิ message ว่ารักคิดถึงกะทำฉันอึ้งชิมิชิมิโทรชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่รอไว้ก่อนแต่รอไว้ก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่ มาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพราะว่าฉันจะถูกใจให้มาให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
น้องบอลแอนไอนะครับบันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ ในรูปแบบของ วี ซี ดี ขอบพระคุณอย่างสูง เพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
คนนั้นเป็นใครกันนะไม่ใช่เอาตานาที่นาทีมันเหมือนกับเบบี้นอนที่มันก็พอที่ละลุ่มลี
มันเก่งตรงนี้มองดูดีๆอยู่กับวันดินโอ้ยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นซับซี
โอ้โห
ชาลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่เคยกินมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวถูกชักลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องตาต้องกาต้องกาต้องกินบ้าบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สินแต่แบบอุ้ยดันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูไข่ จะหาว่าขยับแรงขยับไปเอาแต่หัวสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงในก็แล้วใครใครแล้วใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีตาเขียวปัด ดูตาดูแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกมัดกับเจ ชาลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่เคยกินมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวถูกชักลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องกาต้องกาต้องกาต้องกินบ้าบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สินแต่แบบโอ้ยดันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูวงไข่เมื่อมันมาขยับแรงขยับไปเอาแต่ตายสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงในก็แล้วใครใครแล้วใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีตาเขียวปัด ดูตาดูแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกมัดกับเจ
มันชอบของแรงมันชอบของแรงเลยต้องถอยอ่ะ
ยอมรับเลยกับจ่อยมันกับหน่อยถึงกับแซ่ก็รู้ต้องทำยังไงนะจุดมุ่งหมายเลยหักเหไปปล่อยเสน่ห์ไปปล่อยเสน่ห์สถานีต่อไป เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีตาเขียวปัด ดูตาดูแถมถึงสู้ฟัด เลยเลยและมัดกับเจ เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีตาเขียวปัด ดูต ดูแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเดินแลกหมัดกับเจ
สิ่งราคาเด็กดีมีแฟนนี่สิคุณแม่ ต้องติดแจทุกวัน ถามวันที่ติดตามวุ่นวายมาถึงนั้น มันว่างงานได้ไง
ต้องโทรเรียกโทรตามต้องโทรถามทั้งวันเช็คเหตุการณ์แบบพักไลน์ต้องมานั่งรายงานวันไม่รู้กี่หนโทรมาจนเพื่อนฉันอาย โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละเป็นห่วงนะรู้แหละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมโทรจิกแรงไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามไปถึงไหนธุระจะไวจะรีบกลับ ห่วงเรื่องหุ่นกันแน่นี่แผลหรือเรียกว่าตอน ไม่ให้นอนให้หลับ มันชักเยอะนะนี่แต่งงานพรุ่งนี้ไม่ปรางจะได้พอพระไทย ต้องโทรเรียกโทรตามต้องโทรถามทั้งวันเช็คเหตุการณ์แบบพักไลน์ต้องมานั่งรายงานวันไม่รู้กี่หนโทรมาจนเพื่อนฉันอาย โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละเป็นห่วงนะรู้แหละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมโทรจิกแล้วไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามไปถึงไหนธุระจะไวจะรีบกลับ
โทร ทีโทรแบบนี้เขาเรียกโทรตี
โทรอีกทีโทรอีกทีโทรแล้วโทรอีกไปไหนก็ไม่สะดวกวันวันไม่ได้กระดิกเธอก็ไม่เคยกระดาเป็นเอามาถึงต้องกระดูก
บอลบอล
โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละเป็นห่วงนะรู้แหละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมโทรจิกแล้วไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามไปถึงไหนธุระจะไวจะรีบกลับโทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละเป็นห่วงนะรู้แหละแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไห โทรจิกแล้วไม่ตกนี่เป็นนกหรือไก่จะตามไม่ถึงไหนธุระเสร็จไวจะรีบกลับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ แหมเสียงปรบมือดีนะครับรางวัลดีเอ้า